ปรบมือชื่นชมนะครับสามสโมสรไทยตีตั๋วเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทู กันทั้งหมดเลยนะครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดเป็นแชมป์กลุ่มครับการท่าเรือและเมืองทองยูไนเต็ดเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่มีสโมสรไทยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียมากที่สุดแล้วถึง สาม ทีมด้วยกันนะครับก็น่าสนใจว่าจะไปกันได้ลึกขนาดไหนโดยจะมีการจับสลากประกบคู่รอบน็อกเอาท์ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับจับสลากรอบเดียวเห็นไปจนถึงเส้นทางนัดชิงชนะเลิศเลยนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่งมันยังคงแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มตะวันตกกลุ่มตะวันออกฝั่งละแปดทีมก็ประกบคู่กันเตะน็อกเอาท์แล้วก็เข้าไปสู่รอบต่อไปจนกระทั่งไปเจอกันนัดชิงชนะเลิศก็คือฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกมาชิงชนะเลิศกันนะครับโดยกฎกติกาของการจับสลากประกบคู่น็อกเอาท์ในรอบ สิบหก ทีมก็คือว่าทีมจากประเทศเดียวกันสามารถเจอกันได้แล้วนะครับแต่ว่าทีมจากกลุ่มเดียวกันที่ผ่านเข้ารอบมาจะไม่มีการเจอกันอีกนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสของแบงคอกยูไนเต็ดในการจะเจอสโมสรไทยเป็นสโมสรไทยเจอกันเองในรอบน็อกเอาท์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มีสูงมากนะครับเพราะว่าแบงคอกเนี่ยอยู่ในโถที่หนึ่งในฐานะแชมป์กลุ่มส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็จะมีทั้งเมืองทองทั้งการท่าเรือนะครับส่วนนำดินที่เข้ารอบกลุ่มเดียวกับแบงคอกเนี่ยจะเจอแบงคอกอีกไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแบงคอกจะมีโอกาสเจอท่าเรือเจอเมืองทองและอีกทีมนึงก็คือซิดนีย์ของออสเตรเลียนะครับส่วนเมืองทองเองนอกจากจะโอกาสในการเจอกับทางด้านของแบงคอกแล้วนะครับเมืองทองก็จะไม่เจอกับชุนบุกที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยกันนะครับก็จะเหลือฮิโรชิมานะครับและอีกทีมนึงก็คือไลออนซิตี้เซเลอร์นะครับขณะที่การท่าเรือก็จะไม่เจอไลออนซิตี้เซเลอร์ที่เข้ารอบมาด้วยกันนะครับก็จะได้ลุ้นเจอกับชุนบุกเจอกับแบงคอกแล้วก็เจอกับฮิโรชิมานะครับก็เป็นเส้นทางที่จะต้องลุ้นกันต่อไปในวันที่ สิบสอง ธันวาคม และเกมจะกลับมาเตะกันอีกครั้ง สิบสอง กุมภาพันธ์นู่นเลยนะครับอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไฮไลท์ของฟุตบอลไทยหลังจากนี้เนี่ยพอหมดภารกิจของสโมสรแล้วเนี่ยมันก็จะไปเข้าสู่ทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าสโมสรเองก็ยังไม่ได้ไม่มีเตะแบบเด็ดขาดนะครับเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ก็ยังมีฟุตบอลไทยลีกนัดตกค้างเตะกันอยู่ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์กันอีกทีนึงก็แล้วกันมันเหลือเกมตกค้างถึงแปดคู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าไฮไลท์ที่จะต้องปรับโหมดเข้าไปก็คือเรื่องของทีมชาติไทยนะครับซึ่งวันนี้ทีมชาติไทยออกเดินทางไปประเทศเวียดนามแล้วไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับหรือว่าเอเชียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับติมอร์เลสเต้ในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคมนี้เวลา สองทุ่มตรงนะครับที่กรุงฮานอยก็ติมอร์เขาเลือกสนามที่ฮานอยเป็นประเทศเจ้าบ้านนะครับก็จะเป็นเกมแรกของทีมชาติไทยซึ่งสภาพทีมชาติไทยเองก็อย่างที่คนทราบกันดีนะครับว่าตัวผู้เล่นอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับคือตอนนี้นักเตะจาก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยเข้าแคมป์ไปแล้วแล้วก็การท่าเรือเนี่ยบินจากสิงคโปร์เนี่ยตามไปสมทบที่เวียดนามเรียบร้อยแล้วก็จะมีการซ้อมเต็มทีมจริงๆก็คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก่อนแข่งอีกหนึ่งวันก่อนที่วันอาทิตย์จะลงทำการแข่งขันเป็นเกมแรกนะครับก็ดูแล้วสภาพทีมอาจจะไม่สมบูรณ์แต่เจอกับติมอร์เนี่ยมันน่าจะเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับปกติที่ผ่านมาฟุตบอลไทยส่วนใหญ่บางทีก็จะเป็นอย่างนี้ครับเกมแรกไม่พร้อมแต่พอได้อยู่ร่วมกันได้ซ้อมรวมกันเนี่ยมันก็เริ่มปรับเริ่มจูนเข้าไปแล้วก็จะเป็นทีมที่มีคุณภาพทีมหนึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปรับโหมดจากสโมสรไปเชียร์ทีมชาติไทยนะครับส่วนสโมสรจะมีเกมตกค้างบ้างนิดหน่อยให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องราวของฟุตบอลไทยในวันนี้ครับ